สู้สู้สู้เลยลูกสู้เลย มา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  เออเออ เอาเอาเอาถอยถอยถอยตั้งหลักก่อนตั้งหลัก ถอยตั้งหลักก่อน อย่านะเว้ยเฮ้ยพ่อช่วยด้วยพ่อโอ้ยมาเยอะมาเยอะ เออ เออต้นตีนเป็ดอันเป็นที่รักของฉัน เฮ้ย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 โอ้ โอ้ ว้าย เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหอาละวาดอาละวาด กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอู้เอา เอาคิดถึงแม่คิดถึงแม่จะทำยังไง โอ้ยทั้งร้องทั้งตดนะคะทีนี้ โอ้ โอ้ยคิดถึงแม่คิดถึงแม่ โอ้ย โอ้ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวแม่มาตอนบ่ายเดี๋ยวแม่มาตอนบ่ายเงียบเลยเงียบ เอาละเด้อไม่กลับบ้านค่ะร้องไห้คิดถึงแม่ คิดถึงแม่สายฟ้าเอาละเด้อ ปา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 ไปหาแม่บัวขาวก็ได้ไปไปไป <laughs> ขึ้นรถกับปู่เร็วขึ้นรถเร็ว <laughs> โอ้ยไปแล้วค่ะไปแล้วไปไหนนั่นไปไหนนั่นรู้จักบ่นั่น <laughs> โอ้ย ความเด็กน้อยตัวอ้วนนะคะร้องไห้คิดถึงแม่สายฟ้า โอ้ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวแม่มาแล้วลูก เอา ไปไหนอีกแล้วนั่น ไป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 เร็วไปเร็ว ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไปเร็วไป เอาละเด้อ งอแงทำไมกลับบ้านเร็วๆเร็วๆยายรอแล้วยายรอกินข้าวด้วยกันแล้วมาเร็วมา ไม่ต้องงอแงไม่งอแงนะโตเป็นสาวแล้วเขาไม่งอแงนะลูก เอาละค่ะนี่แหละค่ะ คือเขาเนี่ยจะติดแม่สายฟ้ามากแล้ว แม่สายฟ้าก็กลับบ้านเนาะโชว์เสร็จแล้วนะคะโอ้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 ยรู้ประตูออกด้วยนะคะนี่ประตูออกนะคะโอ้โหโอ้ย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 ห่วงพ่อก็ห่วงคิดถึงแม่ก็คิดถึงเอาละเด้อทีนี้ โอ้ย นะคะ โอ้ย สิหอดเพื่อนบ่เนาะ อย่าร้องนะอย่าร้องนะคนเก่งเขาไม่ร้องแล้ว ดูค่ะน้ำตาไหลเลยเดี๋ยวให้พี่ๆดูชัดๆเลยนะคะนี่ ดูน้ำตานะคะ โอ้ยน้ำตาไหลอาบแก้มเลยนะคะลูกสาว มัวแต่ร้องไห้คิดถึงแม่สายฟ้า ไม่ต้องร้องอุ้ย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 ตูบมาตูบมาเฮ้ยตูบมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตูบมา เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 เฮ้ย อย่านะไอตูบนี่มานี่ตูบนะคะตูบอยู่นี่ สู้สู้สู้เลยลูกสู้เลย มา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  เอาถอยถอยถอยตั้งหลักก่อนตั้งหลัก ถอยตั้งหลักก่อน อย่านะเว้ยเฮ้ยพ่อช่วยด้วยพ่อโอ้ยมาเยอะมาเยอะ ใจเย็นลูกใจเย็น ตั้งหลักก่อนนะคะเมื่อกี้เอา มา เอาเลยลูกจัดการเลยลูก ตั้งหลักก่อนพ่อเริ่มใหม่กันก่อนนับหนึ่งนับหนึ่งใหม่ก่อน ยังไงยังไงยังไง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเริ่มใหม่ได้ไหม ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน วางแผนกันก่อนวางแผนกันก่อน อย่านะตูบ อย่ามาลองของนะตูบ เดี๋ยวเจอของแท้นะตูบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวกลัวนะคะนั่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยตูบมาตูบมาตูบมาแล้วว้ายกลัวตูบกลัวตูบ อุ้ยกลัวตูบกลัวตูบ โอ้ย ตัวใหญ่กว่าตูบเกือบ10 เท่าเลย10-20 เท่าเลยนะคะ แต่กลัวตูบมากเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อุ้ยกลัวจนตดแตกเอาละเด้อ ในอดีตในอะไรเขาเคยมีอะไรฝังใจนะคะ เราก็ไม่ทราบได้เหมือนกันแต่น้องพลอยจะกลัวน้องตูบมากที่สุดในโลกกลัวตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ตอนนี้เริ่มไม่กลัวแล้วเริ่มสู้แล้วนะครับ
แต่ทุกวันนี้เริ่มกล้าสู้กล้าเดินใกล้แล้ว
เอาลูกเดี๋ยวเจอไอคอนนะลูก
<laughs> เดี๋ยวเจอไอคอนของแท้นะลูก <laughs> มานี่แล้วมานี่แล้ว ดูค่ะไปถูต้นไม้โอ้ยดูค่ะหางจะชี้หางจะตั้งตลอดเพราะว่ากลัวตูบนะคะ โอ้ยอย่ามานะตูบอย่านะ ไม่ได้กลัวตูบนะ <laughs> รู้หรือเปล่าพ่อกับแม่ก็มาด้วยวันนี้ ต้นตีนเป็ดต้นตีนเป็ดที่รัก ต้นตีนเป็ดอันเป็นที่รักของฉัน เฮ้ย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 โอ้ โอ้ ว้าย เฮ้ย เร็ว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 โอ้อารวาสอารวาสอุ้ยอารวาสอารวาส โอ้อะไรวะไปเก็บกินใบตีนเป็ดโอ้สะดุดใบตีนเป็ดโอ้ ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ยหนอ เติมพลังก่อนจะได้ไปสู้กับตูบได้
โวยวายอะไรลูกทำไมโวยวายแรง
อย่าโวยวายนะลูกบ้านเขานะเนี่ยไม่ใช่บ้านหนูนะ โอ้ยเติมพลังก่อน ดูค่ะ เนื้อนี่แน่นดึบเลย สาวน้อยเกือบจะ 1,000 กิโล <laughs> หยอกนะคะลูกสาวคุณแม่น้ำหนัก45 <laughs> ให้คุณย่าไปก่อนนะคะอ่ะ กว่าจะถึงบ้านในแต่ละวันก็ใช้เวลาประมาณเอาเตะใครนั่นเตะใครนั่น
ทะเลาะกับต้นไม้
อู้โกรธต้นไม้โกรธต้นไม้แล้วค่ะตอนนี้ ตูบมาตูบมาตูบเอ้ยดู <laughs> เตะขาหลังเลยลูก
ไปลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไหนลองดูใหม่สิ
อะไรวะอะไรวะ อยู่ไหนจะได้เยอะๆไม่เอาลูกซอยฟ้านี่ลูก
ใครมาใครมาใครมา นู่นนู่นนู่นห้ามตัดหญ้าห้ามตัดหญ้า <laughs>
มานี่มานี่ เยอะเยอะ อันนี้ไม่เอาลูก
เขาว่าห้ามตัดหญ้านั้น
ไป
ออกมาเร็ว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 
โอ้
เฮ้ย ไปเลยไปเลย โอ้ ตอนนี้จะทะเลาะกับทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ อุ้ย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 ต้นสะเดากินเป็นหรือเปล่า <laughs> กินไม่เป็นแต่ถูเป็นนะแม่ <laughs> โอ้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  โอ้ยถูจนต้นหักเลยค่ะนั่น แต่เกล็ดๆออกมาเลย ไปไหนนั่น สำรวจพื้นที่นะคะ
ป้าเยอะไม่ต้องทะเลาะกันอะไรลูก
จะไปทะเลาะกับย่าไป เตะเลยเตะเตะเตะเลยเตะเลย <laughs> จะไปเตะกองหญ้าแล้วนะคะตอนนี้
มา มาทางนี้มาทางนี้มา ป้าโอ้โหอย่าไปหาทะเลาะอย่าไปหาทะเลาะอะไรมัวซั่วลูก
ตูบจะมาแล้วเด้
โอ
อตู้บมาเด้อตูบมาเด้อ
ป้า ใจเย็นลูกใจเย็นป้า
<laughs> อ่ะกินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อนเอา
นี่ ป้า
หญ้าหวานหญ้าหวานดูค่ะ
ไป
ในตัวก็จะมีประมาณ3สีนะคะ
ไปเฮ้ย
เฮ้ย หาตำลึงก่อนมีตำลึงหรือเปล่า มีตำลึงหรือเปล่าไม่มีไปดีกว่า ดูอีกสิตำลึงอยู่ตรงไหนนะ น้องพลอยเนี่ยเป็น ช้างเขาเอิญว่าช้างอีหยังนะ ที่กินแต่ผักนะ <laughs> ช้างกินเจนะคะ กินแต่ผักหุ่นก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ เขาเป็นอะไรเขาทะเลาะกับต้นตีนเป็ดอีกแล้วเหรอเออทะเลาะกับต้นตีนเป็ดอีกแล้ว เอา นี่เขาจะเคยได้กินไอ้ยอดเถาวัลย์ยอดอะไรแถวๆนี้นะคะ เขาก็จะจำได้ว่าเขาเคยกินแถวๆนี้ นี่แหละค่ะ ไหนอยู่ตรงไหน ลูกตีนเป็ดกินไม่เป็นหรอกกินไม่เป็นหม่ำไม่เป็นหรอก แม่ขอตีหน่อยสิแม่ขอตีหน่อยสิทำไมพุงอ้วนจังเลยพุงอ้วนจังเลย กินเถาวัลย์แบบที่พี่บัวกินเลยพ่อเขาเรียกอะไรนะไอ้แดงๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้คืออะไรจำไม่ได้
เครืออะไรสักอย่างนี้นะคะแต่ว่าช้างเนี่ยจะชอบกินมากแล้วก็มีตำลึงด้วย
ไป ไปกลับบ้านไป
ไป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 
วางรถแล้วลูกโอ้ยโอ้ยรถโอ้ย
ไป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  กลับบ้านเรา พี่บัวรออยู
ไปเยอะๆไป
่ ดูรถก่อนดูรถก่อนผ่านแล้ว
วันนี้แล้วมา ใหญ่มา
รถผ่านแล้วปะปะปะ เยอะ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  กลับบ้าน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  ไปเลยไปเลย ดูท้องสิคะดูท้อง <laughs> แวะพิซซ่าก่อน
กันว่าจ้า
ไม่มีแกนสับปะรดก็ไม่อยู่นะคะไปเลย ถ้ามีแกนสับปะรดเมื่อไหร่จะจอดเมื่อนั้น เดินกลับบ้านเองซะเลย พี่บัวอยู่ไหนหาพี่บัวเร็ว พี่บัว จะถึงบ้านไหมเนาะคุณปู่ตัดต้นไผ่ไว้ตรงนี้เนาะ ถูกใจนั่นไงแม่ว่าแล้วนะคะ อ่ะ ขอพักความน่ารักของอ้วนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามพี่ๆกดกระดิ่งไว้เลยนะคะกดกระดิ่งในช่องไว้เลยเราจะได้มาเจอกันทุกวันทุกเวลานะคะสำหรับคลิปนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอบคุณค่ะบ๊ายบาย